สวัสดีค่ะ เด็กๆ มาพบกับคุณครูต๋อมอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นอนุบาลสองนะคะ เช้านี้อากาศเย็นสบายใช่ไหมคะ เด็กๆคะตื่นกันหรือยังคะ อ่าตื่นแล้วนะคะ อย่าลืมล้างหน้าแปรงฟันนะคะ สวมใส่เสื้อผ้าด้วยตัวเอง รับประทานอาหารเช้านะคะ เสร็จแล้วก็มาพบกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนนะคะ แบบฝึกหัดด้วยกันสองเล่ม เด็กๆมาดูที่เล่มแรกก่อนนะคะอ่ะเล่มแรกเป็นเล่มบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก เด็กๆเตรียมกันขึ้นมาเลยนะคะ และเล่มที่สองนะคะที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเล่ม Standard เอ บี ซี เล่มที่หนึ่งอ่ะเด็กๆหยิบกันขึ้นมาหรือยังคะอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่อ่ะแบบฝึกหัดเล่มแรกกันก่อนเลยนะคะอ่ะเด็กๆคะ แบบฝึกหัดเล่มแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยโรงเรียนของเรานะคะอ่ะคราวนี้เราจะมาดูว่ามีใครที่อยู่ในโรงเรียนของเราบ้าง เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าในโรงเรียนของเรามีใครกันบ้างอ่ะถ้าเด็กๆอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะอันดับแรกเลยค่ะ คุณครูใหญ่นะคะ หรือผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าผู้อำนวยการโรงเรียนของเรามีชื่อว่าอะไรอ่าใครทราบแล้วเอ่ยอ่าชื่อว่าคุณครูหน่อยนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆเจอนะคะ เด็กๆทักทายทำความเคารพสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผอ.นะคะ ผอ.โรงเรียนเราหรือครูใหญ่นั่นเองอ่ามีชื่อว่าคุณครูหน่อยนะคะอ่าคราวนี้เรามาดูนะคะว่าคุณครูใหญ่ของเราหรือผอ.โรงเรียนเรานะคะ มีหน้าที่อะไรค่ะหน้าที่ของท่านก็คือปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาวางแผนควบคุมกำกับดูแลเกี่ยวกับการบริหารงานต่างๆภายในโรงเรียนของเรานะคะอ้าวต่อไปเลย ก็คือแม่ครัวนั่นเองใช่ไหมคะ อ้าว แม่ครัวมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ล้างผัก หั่นผัก หุงข้าว ปรุงอาหารนะคะ ประกอบอาหาร ให้ผู้บริหาร ให้ครู บุคลากร และนักเรียนของเราได้รับประทานอาหารอร่อยๆกัน ต่อไปนะคะอ่าคุณครูพี่เลี้ยงนั่นเอง ในชั้นอนุบาลของเรานะคะ แต่ละห้องจะมีอ่ะคุณครูประจำชั้นใช่ไหมคะ แล้วก็มีคุณครูพี่เลี้ยงนะคะ คุณครูพี่เลี้ยงมีหน้าที่อะไรอ่ะ คอยช่วยเหลือและดูแลเด็กๆนะคะอ่า เวลาเด็กๆอ่ะจะ เข้าห้องน้ำนะคะ หรือว่าต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยเด็กๆก็สามารถบอกคุณครูพี่เลี้ยงใน ห้องของเด็กๆได้นะคะ แล้วก็มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดเตรียมอาหารให้เด็กๆรับประทานในแต่ละมื้อด้วยนะคะ และสุดท้ายก็คือ คุณครูนั่นเองนะคะ ในห้องของเด็กๆจะมีคุณครูประจำชั้นใช่ไหมคะ คุณครูประจำชั้นก็มีหน้าที่ คอยสอนหนังสือเด็กๆนะคะ จัดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพอนามัยและความปลอดภัยของเด็กๆภายในห้องเรียนนะคะ อ่ะคราวนี้ เรียนรู้กันไปเสร็จแล้วเด็กๆหยิบ หนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้าสิบสี่เลยนะคะ อ่าเด็กๆเปิดไปแล้วนะคะที่หน้าสิบสี่จะเจองานหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ไหนใครเปิดเจอหรือยังคะ อ่าเจอกันไหมเอ่ย เขาบอกว่าให้เด็กๆทำอะไรนะคะงานในหน้าสิบสี่นี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆอ่ามีใครอยู่ในโรงเรียนบ้าง นะคะ อ่ะอันนี้ เขาบอกว่าเขียนคำตามรอยปะและวงกลมล้อมรอบภาพให้สัมพันธ์กันเด็กๆจะดูดูนะคะที่ใต้ภาพอ่ะเด็กๆมาดูที่ภาพแรกภาพครูใหญ่ เห็นไหมคะอ่ะเขาจะมีตามรอยประให้เด็กๆเขียนนะคะเด็กๆก็เขียนลงไปเลยค่ะครูใหญ่เห็นไหมคะคราวนี้ดูที่ภาพนะคะเขาให้เด็กๆล้อมรอบภาพให้สัมพันธ์กับภาพครูใหญ่เด็กๆดูนะ อ่ะภาพแรกเป็นภาพเด็กนักเรียนกำลังเล่นกัน และภาพที่สองเห็นไหมคะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนหรือครูใหญ่ยืนอยู่ใช่ไหมคะสองท่านนี้เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมเอ่ย เด็กๆเห็นไหมคะ อ่ะเด็กๆก็วงกลมไปที่ภาพ คุณครูใหญ่เห็นไหมคะ อ่าเด็กๆวงกลมไปที่ภาพเลยนะคะลูก แล้วก็เขียนตามรอยปะข้างล่าง ครูใหญ่เห็นไหมคะอ่าหนูเขียนตามรอยปะให้ครูต๋อมเลยนะคะ คราวนี้มาดูภาพที่สองเป็นภาพแม่ครัวเห็นไหมคะมีภาพแม่ครัวแล้วก็ภาพเด็กนักเรียนอ่ะภาพไหนคือแม่ครัวคะ อ่ะแม่ครัวกำลังทำอาหารใช่ไหมคะเด็กๆคะหนูก็วงกลมภาพแม่ครัวให้คุณครูด้วยนะคะเสร็จแล้วก็มาเขียนตามรอยประข้างล่างเห็นไหมคะแม่ครัว เขียนให้ถูกต้องนะคะเด็กๆคะอย่าออกนอกเส้นนะ อ่ะอันนี้เด็กๆมาดูภาพข้างล่างภาพนี้เป็นภาพมีภาพครูพี่เลี้ยงเห็นไหมคะกำลังแจกของให้เด็กๆและภาพ ข้างๆก็เป็นภาพนักเรียนอ่ะภาพไหนเป็นครูพี่เลี้ยงคะเด็กๆคะ อ่าภาพนี้ใช่ไหมลูกหนูก็วงกลมไปเลยนะลูกนะ อ่าวงกลมภาพพี่เลี้ยงแล้วก็เขียนตามรอยปะพี่เลี้ยงให้ครูต๋อมด้วยนะคะและภาพสุดท้ายเขาบอกว่าเป็นภาพคุณครู มีคุณครูนั่งสอนหนังสืออยู่แล้วก็มีเด็กๆนั่งอยู่ที่พื้นข้างล่างใช่ไหมคะภาพไหนเป็นคุณครูคะ อ่าคุณครูกำลังสอนหนังสือหนูก็วงกลมภาพคุณครูไปแบบนี้นะคะแล้วก็เขียนคำว่าครู ให้ด้วยนะคะอ่าทำให้เรียบร้อยนะคะในแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกเล่มหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือ Standard เอ บี ซี นะคะเล่มที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าคำศัพท์ที่เราจะเรียนรู้นะคะ ที่เราจะมาอ่านกันในวันนี้มีคำศัพท์ว่าอะไรอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูคำศัพท์ที่หนึ่งคำศัพท์แรกอ่ะภาพอะไรคะลูก รถ ตู้ใช่ไหมคะอ่ะหลายคนทราบเลย อ่ะมาดูก่อนตัวนี้คือตัว V พิมพ์ใหญ่เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ V A N van รถตู้อ่ะต่อไปมาดูที่ตัว V พิมพ์เล็กกันบ้างตัวนี้คือตัว V พิมพ์เล็กนะลูกอ่ะสะกดพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ V A N van รถตู้ ต่อมามาดูภาพที่สองค่ะลูกอันนี้ก็คือภาพ กระทะใช่ไหมคะอ่ะมาดูที่ตัวแรกนะคะตัวนี้คือตัว P พิมพ์ใหญ่ อ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ P A N pan กระทะ คราวนี้มาดูที่ P พิมพ์เล็กกันบ้างค่ะ อ่ะตัวนี้คือตัว P พิมพ์เล็กนะลูกนะพูดพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ P A N pan กระทะ ต่อมานะคะมาดูที่ภาพแผนที่อ่ะดูที่ตัวแรกตัวนี้คือตัว M พิมพ์ใหญ่ อ่ะเด็กๆสะกดพร้อมกันค่ะ M A P map แผนที่ อีกครั้งค่ะมาดูที่ตัวพิมพ์เล็กนะคะลูก อ่ะตัวนี้คือตัว M พิมพ์เล็กใช่ไหมคะอ่ะสะกดพร้อมกันอีกครั้งค่ะ M A P map แผนที่ ต่อไปนะคะอ่าเราอ่านกันไปครบแล้วเนาะสามคำนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดนะคะ ไปที่หน้ายี่สิบสาม เห็นไหมคะอ่ะเด็กๆเปิดงานไปที่หน้ายี่สิบสามจะเจองานหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เจอคำศัพท์ที่เราอ่านกันไปแล้วเมื่อกี้เนาะ อ่ะเปิดหรือยังลูก คราวนี้เรามาดู กันนะคะว่าเขาให้เด็กๆทำอะไรเขาบอกให้เด็กๆโยงเส้นจากภาพ ไปยังตัวหนังสือที่ถูกต้องนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามา ทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะภาพแรกเด็กๆเห็นไหมคะอ่ะภาพที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะคือภาพกระทะใช่ไหมคะภาษาอังกฤษว่าไงลูก P A N pan กระทะ ต่อมามาดูภาพที่สองนะคะภาพนี้ก็คือแผนที่อ่าแผนที่ว่าไงลูก M A P map แผนที่ และสุดท้ายอันนี้คือภาพรถตู้ใช่ไหมคะอ่าภาษาอังกฤษว่าไงลูก V A N van รถตู้เด็กๆอย่าลืมโยงภาพให้ถูกต้องนะคะ อ่าแล้วช่วงนี้นะคะเราหยุดอยู่บ้านนะคะ อ่าอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดเด็กๆต้องรักษาสุขภาพ ให้แข็งแรงด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม ล้างมือบ่อยๆนะคะออกไปข้างนอกเด็กๆก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยและอย่าลืม รักษา สุขภาพของร่างกายด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะคุณครูลาไปก่อนนะลูกนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะลูกสวัสดีค่ะ